วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรีวิวกระเป๋าเอกสารทรง A4 นะครับไปดูเลยครับกระเป๋า A4 เป็นแบบไหนรูปแบบลักษณะแบบไหนเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์เบนซ์นะครับวันนี้ผมให้อาจารย์เบนซ์นะเป็นคนรีวิวให้นะครับเป็นคนรีวิวให้กระเป๋าทรงนี้เป็นกระเป๋าเอกสาร A4 นะครับเดี๋ยวไปฟังอาจารย์เบนซ์ present อีกทีนะครับสวัสดีครับอาจารย์เบนซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับแล้วนี้กระเป๋าหนังนะครับ ขนาด A4 นะครับ ใส่เอกสารได้ขนาด A4 นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมความกว้างนะครับดูนะครับ ครับ14 นิ้วนะครับ14 นิ้วนะครับผมครับ11 นิ้วครับ11 นิ้วนะครับ ความหนานะครับ ประมาณนะครับ2 นิ้วครึ่งนะครับ ผม2 นิ้วครึ่งนะครับ ความหนาสายแท้นะครับ สายแท้นะครับ เอาของ หนังตัวมันเองนะครับ ประกบตัวมันเองนะครับนี่นะครับ
หน้าหลังสีเดียวกัน
สีเดียวกันครับ สีเดียวกันหมดเลยครับ แล้วก็มี ที่ ซับ
ลองบ่า
ที่รองบ่านะครับหรือที่ซับบ่านั่นเองอ่ะดูรูปแบบนะครับ จะคล้ายๆ เข็มขัดนะครับ จะคล้ายๆนะครับ เข็มขัดนะครับ แต่หลอกนะครับ หลอกนะครับ หลอกนะครับ เราจะใช้นี้นะครับ แล้ว โอเค นี่นะครับ จะเปิดออกมาครับ ก็จะมีซิปนะครับ ซิปด้านหน้าแล้วก็ซิปด้านหลังนะครับ เอาไว้ ใส่เอกสารแบบเล็กๆได้นะครับ ครับนี่นะครับ ใส่เอกสารนะครับ และเราก็เปิดออกมานะครับซิปเปิดมาปุ๊บ ด้านในนะครับ มีหนังซับด้วยนะครับ หนังซับนะครับ หนังซับด้านในนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ทั้งโทรศัพท์ปากกานะครับ ได้หมดเลยนะครับ โทรศัพท์ปากกาใส่ได้หมดเลย ที่เสียบปากกานะครับเราก็มีนะครับ หรือว่าบางท่านนะครับ จะใส่วัตถุมงคลก็สามารถใส่ได้นะครับ ในช่องนี้นะครับผมสามารถใส่ได้จริงไหมคือกระดาษ A4 นะครับ
เป็นเอกสาร A4 นะครับสามารถใส่ได้ไหมอะไรนะ
สมมติครับ ใส่ได้ครับดูนะ
ลักษณะกระเป๋าก็คือขอเปิดหน่อยครับ
นี่ครับดูนะครับ
เปิดลักษณะใส่ง่ายๆนะครับหลวมๆเลยนะครับไม่ต้อง
หลวมๆครับหลวมๆครับไม่แน่นมากนะครับ
ไม่แน่นมากเพราะว่า
ไม่แน่นมากนะครับไม่แน่นมาก
กระเป๋า A4 แต่ว่าไม่ใช่ว่าขนาดเท่ากับ A4 ใหญ่กว่า A4 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใหญ่กว่า A4 หน่อยนึงครับก็เราก็สามารถใส่ได้เลยครับกระเป๋าเอกสารหรือว่า
โอเค
คุณจะใส่แฟ้มนะครับ แฟ้มที่มีขนาดเท่ากระดาษ A4 นะครับ ก็สามารถใส่แฟ้มลงไปบรรจุในกระเป๋าใบนี้ได้นะครับ
นะ ก็เสริมอีกนิดนึงตัวนี้เป็น ตัวหลอกนะครับตัวหลอกคือหน้าเข็มขัดนะครับเวลาใช้งานก็คือเราเปิดขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะง่ายๆนะครับนี่เลยปึ๊กสองด้านนะครับ
ตัวหลอก สองด้านนะครับ
ก็จะดูสวยกิ๊บเก๋ไป
สวยงามนะครับ
อีกแบบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์เบนซ์คอย ลองสะพายดูครับลักษณะของกระเป๋าเอกสารเป็นลักษณะแบบไหนนะฮะ นี่เลยสีเขียวสดใสตัดกับสีหนังมา นะก็สะพายข้างสะพายด้านหน้านะฮะลักษณะของแล้วแต่รูปแบบของแต่ละคนว่าเราจะใช้แบบไหน
แล้วแต่ละท่านนะครับว่าจะชอบแบบไหนสะพายข้างนี้ก็ได้นะครับสะพายข้าง
ครับ ครับ
หรือว่าพาดมาด้านหน้าครับ
สะพายปิดพุง
ปิดพุงนะครับ
ไม่ดู <laughs> นะโอเคครับลองสะพายไปด้านหลังหน่อยครับ
นี่นะครับ
ปิดก้นนะครับ
ต้นหน่อย
ปิดก้น ก็เป็นทรง
ปิดต้นนะครับ
วัยรุ่นนะฮะทรงวัยรุ่นอีกแบบหนึ่งนะฮะก็ฝากพี่ๆน้องนะครับใบนี้ ยังตามหาเจ้าของนะฮะยังตามหาเจ้าของนะฮะราคาเป็นกันเองถ้าชอบใบนี้ฝากเลยครับกดติดตามนะครับเพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิษโลกนะฮะหรือถามในที่ข้อความก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะวาง ลิงก์นะครับวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันเนาะถ้าพี่ๆน้องท่านใดสนใจกระเป๋าใบนี้นะครับตัวนี้เป็นสีน้ำตาลลืมบอกเรื่องสีนะครับ สีน้ำตาลแทนเนาะเขาเรียกว่าสีน้ำตาลแทนนะครับสีน้ำตาลแทนเป็นหนังชามัวหนังวัวนะครับคุณสมบัติคือมันจะนิ่มนุ่มมือใช่ไหมครับ
ครับติดตามให้ครับ ครับผม นิ่มครับนิ่มมากเลยครับนิ่มมากเลยครับนิ่มมาก
นิ่มนุ่มมือจะเข้าทรงนะฮะ
จะเข้าทรงพอดีครับสำหรับใส่เอกสารเข้าไปแล้วนะครับ
ก็
เข้าทรงสวยมากเลย
ฝากพี่ๆน้องครับใครสนใจติดต่อเพจร้านสตางค์เครื่องหนังนะครับ
ครับ
ถ้าแฟนเพจ YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆเกี่ยวกับงานหนังก็จะ มาบอกกล่าวเล่าเรื่องให้ฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ